มาคิดเลขแบบเร็วๆกัน กับเครื่องบินพาณิชย์บินได้ เก้าร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง จรวดของเราบินสู่อวกาศด้วยความเร็ว สี่หมื่นสองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ทำลายสถิติทั้งหมด และเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าความเร็วเสียงถึง สี่สิบสาม เท่า ด้วยความเร็วนั้นคุณข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้ในเวลาเพียง ห้า นาที ส่วนที่แย่ที่สุดคือสิ่งนี้อาจจะตกลงสู่พื้นโลกได้ นี่คือดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบเอ็ด อาร์ เอ็กซ์ เก้า กว้าง สี่สิบ เมตร มีขนาด หนึ่งในสาม ของสนามฟุตบอล มันเพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ และนักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณวงโคจรของมันได้ มันไม่กลมเหมือนดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ มันเป็นวงรี แบบเดียวกับถ้าคุณบีบโดนัทเล็กน้อย อาร์ เอ็กซ์ เก้า เริ่มต้นการเดินทางไปยังศูนย์กลางของระบบสุริยะ ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านกิโลเมตร มันข้ามแถบดาวเคราะห์น้อย จากนั้นก็วงโคจรของดาวอังคาร แล้วก็วงโคจรของโลก มันหมุนเป็นวงกลมรอบดาวฤกษ์ของเรา แล้วยิงกลับเหมือนหนังสติ๊ก ดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนที่ออกจากดวงอาทิตย์ จนกว่าแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์จะบังคับให้มันเริ่มเดินทางกลับ อาร์ เอ็กซ์ เก้า เดินทางไปกลับหนึ่งรอบด้วยเวลา สองจุดห้า ปีของโลก แม้ว่าวงโคจรของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะตัดกับวงโคจรของโลก แต่มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อเรา ระยะที่ใกล้โลกมากที่สุดคือ เจ็ดจุดห้า เท่าของระยะระหว่างโลกและดวงจันทร์ แต่มีดาวเคราะห์น้อยอื่นๆอีกมากมายในอวกาศ อาร์ เอ็กซ์ เก้า อาจจะชนกับพวกมันและเปลี่ยนวิถีได้ โอ้ และนั่นอาจจะทำให้มันอยู่ในลิสต์ดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะเป็นอันตรายได้ และนี่คือดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็น วาย หนึ่ง และมันก็อยู่ในลิสต์แล้ว มันใหญ่เท่ากับเทพีเสรีภาพสองอัน และเคลื่อนที่ผ่านอวกาศด้วยความเร็ว เก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะพาคุณไปยังดวงจันทร์ได้ในเวลาเพียง สิบเอ็ด ชั่วโมง วงโคจรของมันเป็นวงรี จุดไกลของมันอยู่ที่ไหนสักแห่งระหว่างแถบดาวเคราะห์น้อยกับดาวพฤหัสบดีที่ สามจุดเก้า เท่าของระยะทางของโลกกับดวงอาทิตย์ จุดที่โคจรใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดอยู่ใกล้วงโคจรของโลก ดาวเคราะห์น้อย เอ็น วาย หนึ่ง ผ่านโลกด้วยระยะเพียงแค่สี่เท่าของระยะระหว่างโลกและดวงจันทร์ มันจะหมุนเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์ และกลับไปที่ตำแหน่งเริ่มต้น ดาวเคราะห์น้อยจะโคจรครบรอบโดยใช้เวลาเกือบสี่ปีของโลก สถิติการเข้าใกล้โลกมากที่สุดเป็นของดาวเคราะห์น้อย สองพันยี่สิบ วี ที สี่ มันเป็นหินขนาดเท่ารถบัส และบินที่ระดับความสูง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ถ้าให้เปรียบเทียบ สถานีอวกาศนานาชาติโคจรรอบโลกด้วยความสูง สี่ร้อย กิโลเมตร ดังนั้นมันจึงบินข้ามหัวของเราจริงๆเลยในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกได้ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดาวเคราะห์น้อยดวงนี้อยู่ มันบินเหนือโลกในเวลากลางวัน แล้วเรามองไม่เห็นเพราะแสงของดวงอาทิตย์ วิทยาศาสตร์ได้รู้เรื่องดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ในเวลา สิบห้า ชั่วโมงต่อมา ถ้ามันตกลงมาบนโลก เอาเป็นว่าเราคงมีวันที่แย่สุดๆเลยล่ะ แม้ว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะมีขนาดเล็ก แต่มันก็เคลื่อนที่เร็วมาก ซึ่งทำให้มันมีพลังงานมหาศาล แต่เรามีเกราะที่ปกป้องเราจากหินอวกาศ ชั้นบรรยากาศนั่นเอง มันเต็มไปด้วยอนุภาคอากาศ เมื่อดาวเคราะห์น้อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของเรา มันจะเริ่มปะทะกับอนุภาคเหล่านี้เนื่องจากการเสียดสี สิ่งนั้นทำให้ดาวเคราะห์น้อยร้อนขึ้นมาจนเริ่มไหม้ นี่คือเหตุผลที่ด้านล่างของกระสวยอวกาศได้รับการปกป้องด้วยแบล็กไท พวกมันทนต่ออุณหภูมิได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เพราะงั้นถ้าดาวเคราะห์น้อยมีขนาดเล็ก มันก็จะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศจนหมด และกลายเป็นฝุ่น ถ้ามองจากโลกก็จะดูเหมือนดาวตก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางน้อยกว่า ยี่สิบห้า เมตรจะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศจนหมด และไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆ แต่ดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่กว่า สองจุดสี่ กิโลเมตร สร้างความเสียหายได้มาก แล้วเรารู้จักดาวเคราะห์น้อยแบบนั้นที่ผ่านโลกของเราเป็นประจำ สี่หนึ่งเจ็ดเก้า ทูทาทิส มันกว้าง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร มันใหญ่กว่าเซ็นทรัลพาร์คในนิวยอร์กซะอีก และถ้าคุณวางก้อนหินก้อนนี้ลงบนตาชั่ง มันจะแสดงน้ำหนัก ห้าบวกศูนย์ สิบเอ็ด ตัวตัน หนักสุดๆเลย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ เคลื่อนที่ในวงโคจรที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะมันได้รับผลกระทบจากโลกและดาวพฤหัสอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าดาวเคราะห์กำลังเล่นปิงปองกับหินยักษ์ก้อนนี้ มันยังทำให้ดาวเคราะห์น้อยหมุนอย่างบ้าคลั่ง ถ้าคุณอยู่บนพื้นผิวของทูทาทิส คุณจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกในตำแหน่งที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะความโกลาหลนี้ นักวิทยาศาสตร์จึงทำนายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ได้ล่วงหน้า ห้าสิบ ปีเท่านั้น และในปี สองพันสี่ มันเข้ามาในระยะสี่เท่าของระยะทางระหว่างโลกถึงดวงจันทร์เท่านั้น โชคดีที่วันหนึ่งมันอาจจะออกจากระบบสุริยะของเราไป ดาวพฤหัสหรือโลกจะส่งมันไปในอวกาศที่ห่างไกลเหมือนหนังสติ๊ก แต่ถ้ามันตกลงสู่พื้นโลกก็จะทำให้เกิดสึนามิขนาดมหึมาและแผ่นดินไหวทั่วโลก จากนั้นการดำรงอยู่ของอารยธรรมของเราก็คงยากที่จะรอด ภัยพิบัติที่คล้ายกันเคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน ในเวลานั้นผมยังไม่เกิดหรอกนะ แต่ผมเคยได้ยินเรื่องนั้น ดาวเคราะห์น้อยขนาดเท่าเกาะแมนฮัตตันบินมายังโลก ดวงอาทิตย์ทำให้พื้นผิวของมันร้อน และทำให้วัสดุระเหยกลายเป็นไอ ฝุ่นและไอน้ำกลายเป็นหางขนาดยักษ์ที่ส่องแสงเจิดจ้าในท้องฟ้ายามค่ำคืน คืนก่อนที่มันจะตกลงมา มันเป็นวัตถุที่สว่างที่สุดในท้องฟ้า อาจจะสว่างกว่าดวงจันทร์ด้วยซ้ำ ทันทีที่ดาวเคราะห์น้อยนี้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มันทำให้เกิดเสียงดังมาก ถึงขนาดที่คุณสามารถได้ยินมันจากอีกด้านหนึ่งของโลก มันเริ่มไหม้ เศษเล็กเศษน้อยเริ่มตกลงมาจากส่วนหลักของอุกกาบาต บางส่วนถูกเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ในชั้นบรรยากาศ แต่บางส่วนก็ตกลงสู่ผิวน้ำ ในช่วงเวลาแห่งการปะทะ มวลและความเร็วของอุกกาบาตสร้างพลังงานมหาศาล เท่ากับระเบิด หนึ่งร้อย เทราตัน นั่นมันตู้มใหญ่เลยทีเดียว พลังงานทั้งหมดกลายเป็นความร้อน แล้วกลายเป็นกำแพงไฟ แผ่ไปทั่วบริเวณที่กระแทก และเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า คลื่นระเบิดจากจุดที่ปะทะซัดไปรอบโลกของเราหลายครั้ง มันทำให้เกิดสึนามิที่มีคลื่นสูงกว่าตึก Empire State และเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงมาก จนพื้นดินแตกออกจากกัน หลังจากเหตุการณ์นี้ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกสูญพันธุ์ อุกกาบาตทิ้งหลุมที่กว้างเท่าสะพานโกลเด้นเกต หกสิบหก สะพานไว้ และมันก็ลึกมากจนใส่ภูเขาเอเวอเรสต์สองลูกไว้ในนั้นได้ และมันก็ยังมีวัตถุจำนวนมากในแถบดาวเคราะห์น้อยหลังดาวอังคารที่เป็นภัยต่อโลก อย่างซีรีส มันไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์น้อย แต่เป็นดาวเคราะห์แคระ แม้ว่ามันจะมีมวลเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของดวงจันทร์ และกว้างเท่ากับเท็กซัสเท่านั้น แต่มันก็ยังส่งผลกระทบกับวงโคจรของโลกและดาวอังคารด้วยแรงโน้มถ่วง การชนกับดาวเคราะห์น้อยขนาดนั้นจะทำลายโลก และถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้วิธีการหลีกเลี่ยงการชนกับดาวเคราะห์น้อยที่เป็นอันตราย ตอนนี้เรามีสองทางเลือก ทำลายดาวเคราะห์น้อย หรือทำให้มันเปลี่ยนวิถีของมันและบินผ่านโลกไป การทำลายหินก้อนใหญ่ที่หนักพอๆกับเมืองทั้งเมืองนั้นค่อนข้างยากมาก ดังนั้นเราจึงใช้ทางเลือกที่สอง เราส่งยานอวกาศพร้อมระเบิดไปที่นั่น แล้วก็ระเบิดมันสักหน่อย แต่เราก็ไม่ต้องเจาะรูเพื่อเอาระเบิดใส่เข้าไปในดาวเคราะห์น้อย ระเบิดจะต้องอยู่เหนือพื้นผิวและชี้ขึ้นไปด้านบน จากนั้นตามกฎของฟิสิกส์ ดาวเคราะห์น้อยจะเคลื่อนตัวลงมาเล็กน้อย แม้ว่ามันจะเคลื่อนที่เพียงไม่กี่เมตร แต่ในระดับจักรวาล สิ่งนี้จะเปลี่ยนวิถีของมันไปได้อย่างมาก อีกทางเลือกหนึ่งคือแทรกเตอร์แรงโน้มถ่วง หลักการง่ายๆ คือวัตถุทุกอย่างมีมวลที่มีแรงโน้มถ่วงเช่นกัน แม้แต่ตัวคุณ ใช่ คุณมีแรงโน้มถ่วงเป็นของตัวเอง แผนของเราคือส่งยานอวกาศไร้คนขับไปยังหินอวกาศ มันเพียงแค่ต้องลอยอยู่เหนือพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย จากนั้นหินอวกาศก็จะดึงดูดยานของเรา แต่เครื่องยนต์ของยานจะต้านทานไว้ และส่งผลให้ดาวเคราะห์น้อยเริ่มดึงตัวเองเข้าหายานอวกาศ เรียบร้อย เราช่วยโลกไว้ได้แล้ว <laughs> เรายังใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วย สิ่งที่เราต้องทำคือสร้างสถานีอวกาศขนาดยักษ์จากเลนส์ขยายหลายพันเลนส์แล้วส่งไปยังดวงอาทิตย์ เมื่อเราพบดาวเคราะห์น้อยที่เป็นอันตราย สถานีจะโฟกัสรังสีดวงอาทิตย์ไปบนพื้นผิวของมัน น้ำแข็งจากพื้นผิวจะเริ่มระเหยและเคลื่อนขึ้นด้านบน แรงปฏิกิริยาจะผลักดาวเคราะห์น้อยลง หรือส่งผ้าคลุมขนาดใหญ่ที่ทำจากวัตถุมันวาว เช่นกระดาษฟอยล์ไปยังดาวเคราะห์น้อย ถ้าคุณห่อดาวเคราะห์น้อยด้วยวัตถุดังกล่าว มันจะสะท้อนแสงอาทิตย์ รังสีจะสะท้อนไปทางหนึ่ง และผลักดาวเคราะห์น้อยไปทางอื่นเล็กน้อย วิธีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีเวลาสัก สองถึงสาม ปีก่อนที่ดาวเคราะห์น้อยจะมาถึง อีกกลยุทธ์หนึ่งคือการติดเรือใบสุริยะเข้ากับดาวเคราะห์น้อย มันจะทำงานเหมือนร่มชูชีพ แต่มันจะไม่หยุดเพราะอากาศ แต่หยุดเพราะแสงอาทิตย์ และตัวเลือกที่ง่ายที่สุดคือ เราติดเครื่องยนต์จรวดธรรมดากับดาวเคราะห์น้อยได้ จากนั้นนอกจากเราจะเปลี่ยนวิถีการบินได้ เรายังควบคุมมันได้ด้วย และถ้าดาวเคราะห์น้อยดวงที่ใหญ่กว่าปรากฏขึ้นบนขอบฟ้า เราก็ใช้หินอวกาศที่เราควบคุมได้เป็นตัวชนขนาดยักษ์ได้
ตำนานของดาวเทียม Black Knight บอกเราว่ามียานอวกาศที่มาจากนอกโลก โคจรรอบโลกมาหลายปีแล้ว ฟังดูบ้าใช่ไหม แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้สนับสนุนทฤษฎีนี้ได้รวบรวมหลักฐานมากมาย เพื่อพิสูจน์แนวคิดนี้ คุณลองดูแล้วตัดสินเอาเองเลย ปี หนึ่งพันแป ปดร้อยเก้าสิบเก้า นิโคลา เทสลา นักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง ได้สร้างหอคอยขนาดยักษ์ขึ้นในห้องทดลองของเขาในโคโลราโดสปริง หอคอยนี้ทำให้เขาศึกษาไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศ และพลังงานไร้สาย ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดี จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ค้นพบสิ่งที่ไม่คาดฝัน หอคอยเริ่มจับสัญญาณที่ดูเหมือนถูกสร้างขึ้น ตอนแรกเทสลาคิดว่าสัญญาณมาจากที่ไหนสักแห่งในชั้นบรรยากาศ แต่กลายเป็นว่ามันมาจากความสูงที่มากกว่า จากนอกโลก เทสลาตัดสินใจว่าสัญญาณนี้ถูกส่งมาจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่แวดวงวิทยาศาสตร์กลับเพิกเฉยทฤษฎีของเขา แม้ว่าพวกเขาจะเคารพความเป็นอัจฉริยะของเทสลา แต่พวกเขาก็ยังมองว่าเขาเป็นคนประหลาด แต่ไม่กี่ปีต่อมารายงานของเทสลาก็ได้รับการยืนยัน ผู้ประดิษฐ์วิทยุไร้สาย กูเกลียโมมาโคนีรับสัญญาณที่คล้ายกันได้ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เจอร์เกนฮาวส์ วิศวกรวิทยุชาวนอร์เวย์ก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เมื่อเขาส่งสัญญาณที่ความยาวคลื่นหนึ่ง พวกมันจะถูกส่งกลับมาหาเขาในไม่กี่วินาทีต่อมา ตอนแรกเขาคิดว่ามันอาจเป็นเสียงสะท้อนของวิทยุธรรมดา ไม่ใช่เรื่องแปลกที่คลื่นวิทยุสั้นจะกระดอนระหว่างโลกกับสตราโตสเฟียร์ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการแพร่กระจาย แต่โดยปกติแล้ว สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเร็วมาก ประมาณหนึ่งส่วนเจ็ดวินาที หลังจากการส่งสัญญาณเดิม แต่สัญญาณที่ฮาวได้รับใช้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีในการกลับมา พวกมันยังไม่ตรงกับเสียงสะท้อนของวิทยุที่ผู้คนคุ้นเคย วิศวกรไม่ใช่คนเดียวที่เห็นปรากฏการณ์นี้ นักวิทยุหลายคนค้นพบและยืนยันสัญญาณเหล่านี้ แต่ไม่มีใครหาคำอธิบายได้ แล้วมันคืออะไรกัน เทสลาพูดมาถูกตลอดเลยเหรอ มาวิเคราะห์เรื่องนี้กันเถอะ อย่างแรกเลยสัญญาณมีอยู่จริง และมีคนจำนวนมากบันทึกไว้ได้ แต่สัญญาณของเทสลากับมาโคนีและเสียงสะท้อนของฮาวส์นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในความเป็นจริง เทสลากับมาโคนีจับสัญญาณที่มาจากพัลซา พัลซากำลังหมุนดาวนิวตรอนอย่างรวดเร็ว พัลซาเกิดขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราสิ้นสุดวัฏจักรชีวิต หลังจากนั้นพวกมันก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอน และได้รับแรงกระตุ้นที่รุนแรง จนพวกมันเริ่มหมุนด้วยความเร็วที่บ้าคลั่ง ในขณะเดียวกัน คลื่นวิทยุของพัลซาก็แผ่ออกไปไกลถึงโลกของเรา พัลซาถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด จึงไม่น่าแปลกใจที่เทสลากับมาโคนีอธิบายข้อมูลที่ได้รับไม่ได้ แล้วเจอร์เกนฮาวส์ล่ะ สิ่งที่เขาค้นพบตอนนี้เรียกว่า แอล ดี อี หรือเสียงสะท้อนที่ล่าช้าจากระยะไกล มันเป็นแนวคิดที่ซับซ้อนกว่า เพราะถ้าพูดตามตรง เสียงสะท้อนเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา นักวิทยาศาสตร์คิดว่า แอล ดี อี อาจเกิดจากบางสิ่งบางอย่างในชั้นบรรยากาศของโลก หรืออาจสะท้อนจากเมฆพลาสมาของดวงอาทิตย์ หรือแม้แต่ดวงจันทร์ น่าเสียดายที่เรายังไม่รู้ความจริง เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ตีพิมพ์บทความซึ่งกล่าวว่าสถานีติดตามของสหรัฐอเมริกาค้นพบดาวเทียมไร้เสียงที่ไม่ปรากฏชื่อ โคจรรอบโลกในวงโคจรใกล้ขั้วโลก ยังไม่รู้ตัวตนและที่มาของดาวเทียมลึกลับดวงนี้ ซึ่งได้รับการขนานนามว่าดาวเทียมแห่งความมืด แม้ว่าจะติดตามมันมาได้เกือบสองสัปดาห์แล้วก็ตาม หลายคนเชื่อว่านี่คือดาวเทียม Black Knight ที่มีชื่อเสียง แต่ในเวลาต่อมานักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นเศษซากของดาวเทียมธรรมดาที่ออกนอกเส้นทางมันทำงานผิดพลาดและเครื่องขับดันก็ส่งมันไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องพวกเขากล่าว แต่เรื่องราวทั้งหมดนี้นำไปสู่ความสนใจในดาวเทียม Black Knight นักดาราศาสตร์ทั่วโลกเริ่มอ้างว่าได้เห็นมันวัตถุท้องฟ้าที่แปลกประหลาดเกือบทุกชนิดอาจกลายเป็นยานอวกาศมืดที่มีชื่อเสียงแต่จนถึงตอนนี้ภาพถ่ายและข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับดาวเทียม Black Knight ได้มาจากหอดูดาวบนโลกเพื่อพิสูจน์หรือหักล้างการมีอยู่ของมันผู้คนต้องการพยานที่อยู่ในวงโคจรกอร์ดอนคูเปอร์เป็นนักบินและหนึ่งในนักบินอวกาศคนแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เขาเข้าร่วมในภารกิจอวกาศที่ยาวนานที่สุดของอเมริกาในเวลานั้นนั่นคือ Mercury Atlas เก้า ในระหว่างการบินเขาค้นพบวัตถุสีเขียวประหลาดบางอย่างซึ่งออกมาจากนอกโลกที่หน้าโมดูลของเขาจากนั้นเขาก็บอกลูกเรือของเขาบนโลกเกี่ยวกับเรื่องนั้น เอ็น บี ซี News ทำข่าวเรื่องนี้และพยายามสัมภาษณ์คูเปอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ที่น่าแปลกที่ทั้งบันทึกภารกิจของนาซาและคูเปอร์ดูเหมือนจะไม่ให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริงนี้มากนักราวกับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเลยต่อมาคำอธิบายอย่างเป็นทางการของนาซาคือมีความผิดปกติทางอิเล็กทรอนิกส์บนยานของคูเปอร์ซึ่งทำให้ระดับคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นซึ่งทำให้คูเปอร์เกิดอาการประสาทหลอนคูเปอร์เห็นด้วยกับคำอธิบายนี้นี่อาจเป็นเรื่องบังเอิญที่เมื่อเขาเกษียณเขาเริ่มสนใจที่จะค้นหาชีวิตนอกโลกแต่ถึงแม้เราจะสันนิษฐานว่าทั้งหมดนี้เป็นความจริงและมียานอวกาศลึกลับอยู่ในวงโคจรของโลกพวกเขาต้องการอะไรจากเราทำไมพวกเขาจึงเฝ้าดูเรา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังแคนอเล็กซานเดอร์ ลูนัน นักวิจัยชาวสกอตแลนด์ ตัดสินใจตรวจสอบเรื่องนี้ เขารวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ แอล ดี อี ที่รวบรวมโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์ และเริ่มศึกษามัน ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นความเบี่ยงเบนบางอย่างที่อาจซ่อนรหัสไว้ เขาจัดเรียงข้อมูลเป็นกราฟ โดยที่แกนหนึ่งหมายถึงการหน่วงเวลาระหว่างเสียงสะท้อน และอีกแกนหมายถึงตำแหน่งของเสียงสะท้อนตามลำดับ มันกลายเป็นจุดมากมายที่ดูเหมือนแผนที่อวกาศ เรียกว่าแผนที่ของกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ ลูนันเริ่มวิเคราะห์เสียงสะท้อนที่นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสบันทึกไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และเป็นอีกครั้งที่เขาได้ผลเป็นกลุ่มดาวเดียวกัน แต่ดาวดวงหนึ่งอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันเล็กน้อย ลูนันคิดว่าถ้านี่เป็นแผนที่ดวงดาวจากอดีตจริงๆล่ะ หลังจากย้อนเวลาในที่สุดลูนันก็ได้ภาพรวมทั้งหมด เขาค้นพบว่ากลุ่มดาวดูเป็นแบบนี้เมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีก่อน ซึ่งอาจหมายความว่าพวกเขาอาจเฝ้าดูเรามานับพันนับหมื่นปีแล้ว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลูนันให้สัมภาษณ์นิตยสาร Space Flight ของอังกฤษ เขาบอกว่าเขาได้ถอดรหัสข้อความวิทยุที่ซ่อนอยู่ใน แอล ดี อี มันมีข้อความตามนี้ เริ่มที่นี่ บ้านของเราคืออัปไซลอนบูทิส ซึ่งเป็นดาวฤกษ์คู่ เราอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงที่หกจากเจ็ดดวง ซึ่งนับจากดวงอาทิตย์ ซึ่งใหญ่กว่าดาวฤกษ์อีกดวง ดาวเคราะห์ดวงที่หกของเรามีดาวบริวารดวงเดียว ดาวเคราะห์ดวงที่สี่ของเรามีสามดวง ดาวเคราะห์ดวงที่หนึ่งและสามของเราแต่ละดวงมีหนึ่งดวง ยานสำรวจของเราอยู่ในตำแหน่งของอาร์คทูลัส ซึ่งเป็นที่รู้จักในแผนที่ของเรา โอ้ น่าขนลุก แม้ว่ารายงานเหล่านี้จะถูกตีพิมพ์ในนิวยอร์กไทม์ ไทม์ และนิตยสารที่มีชื่อเสียงอื่นๆ แต่ก็ไม่มีใครให้ความสำคัญกับหัวข้อนี้อย่างจริงจัง น่าเสียดายที่ทฤษฎีของลูนันไม่ได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานอะไรเลย ต่อมาเขาก็ถอนตัวออกมาเอง โดยบอกว่าเขาทำความผิดพลาดอย่างเห็นได้ชัด และวิธีการของเขานั้นผิดหลักวิทยาศาสตร์ ตามที่เขาพูด เขาแค่คาดว่าสัญญาณเหล่านี้อาจจะหมายถึงอะไร และในที่สุด ส่วนสุดท้ายของเรื่องราวของเรา รูปนี้เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กระสวยอวกาศ Endeavour ได้ทำภารกิจ เอส ที เอส แปดสิบแปด นี่เป็นภารกิจแรกสู่สถานีอวกาศนานาชาติ จากนั้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม นาซาได้เผยแพร่ภาพชุดหนึ่ง ซึ่งคุณเห็นวัตถุผิดปกติในวงโคจรของโลกได้อย่างชัดเจน สาธารณชนให้ความสนใจภาพเหล่านี้ทันที ทุกคนคิดว่ามันเป็นดาวเทียม Black Knight ซึ่งมีการพูดคุยกันมานานหลายปี ในที่สุดมันก็ถูกค้นพบ หลังจากถูกคาดว่ามีจริงถึงร้อยปีหรือเปล่า แต่เหมือนเดิม ความจริงกลับกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อกว่ามาก ระหว่างปฏิบัติการภารกิจ นักบินอวกาศคนหนึ่งกำลังติดตั้งฝาครอบกันความร้อน แต่การเคลือบนั้นมีคุณภาพไม่ดี มันแตกออกและบินออกไป ภาพถ่ายถูกถ่ายไว้เพื่อบันทึกเหตุการณ์นี้เท่านั้น Black Knight เป็นตำนานที่น่าสนใจมาก คุณขุดคุยหาข้อมูลได้เป็นเวลาหลายชั่วโมง ค้นหาข้อมูลและหลักฐานใหม่ จากนั้นก็การหักล้างข้อมูลเหล่านั้น เรื่องราวนี้เป็นการรวบรวมเรื่องราว รายงาน ภาพถ่ายดาวเทียมจริง และอื่นๆทั้งหมดนี้ผสมผสานกัน เป็นตำนานเมืองที่ไม่ต่อเนื่องกันและไร้เหตุผล ไร้เหตุผลแต่ก็น่าสนใจจริงๆ